จากกรณีเรือดำน้ำไททันหรือ OceanGate ไททันซึ่งสูญหายนะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนล่าสุดเนี่ยแถลงแล้วค่ะ ล่าสุดแถลงการเพิ่มเติมจาก OceanGate ค่ะกล่าวว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้าสำหรับพนักงานของเรานะคะที่ทุ่มเทอย่างเหน็ดเหนื่อยมันเป็นเวลาที่โศกเศร้าอย่างสุดหัวใจกับการสูญเสียครั้งนี้ทาง OceanGate ขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อการช่วยเหลือมากมายจากหลากหลายองค์กรเราเนี่ยซาบซึ้งในการค้นหานักสำรวจทั้งห้าคนนี่เป็นเวลาที่น่าเศร้าสำหรับชุมชนนักสำรวจทั้งหมดและสมาชิกครอบครัวของผู้สูญหายในทะเลเราเนี่ยขอเคารพสิทธิ์การเป็นส่วนตัวของครอบครัวทุกท่านในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยเจ็บปวดที่สุดแบบนี้ซึ่งทางทีมค้นหานะคะได้แจ้งเพิ่มเติมว่าการพบเจอเศษของเรือดำน้ำนั้นสอดคล้องกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งน่าจะเกิดแรงดันของตัวเรือและพวกเราเนี่ยได้แจ้งทางครอบครัวของคนทั้งห้าทันทีพวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวทุกท่านพวกเราคิดว่าน่าจะมีการระเบิดที่รุนแรงและเป็นไปได้ยากที่จะพบศพทั้งห้าเนื่องจากสภาพแวดล้อมใต้น้ำยากเกินที่จะค้นหาทั้งนี้มีรายงานว่ายามฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะยืนยันว่ามีการพบชิ้นส่วนหลักๆของเรือดำน้ำสำรวจไททันไม่ว่าจะเป็นปลายแหลมทางด้านหัวเรือที่ทำจากไทเทเนียมชิ้นส่วนตรงที่จอดเรือด้านตัวปรับแรงดันถูกพบรอบๆบริเวณซากเรือไททานิกโดยคาดว่าน่าจะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าการระเบิดเกิดขึ้นเมื่อใดหรือจากสาเหตุใดหลังจากนี้ค่ะก็จะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาต่อไปแต่ไม่อาจยืนยันได้ว่าจะสามารถกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้หรือไม่ค่ะ